ถ้าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอ เขาคุมทีมซังเปาลีกวาดชัยชนะ 10 นัดติดต่อกันในลีกา 2 10 นัดรวดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ก่อนหน้านั้นครับมีโค้ชเพียงแค่คนเดียวครับที่เคยคุมทีมชนะรวดเกิน 7 นัดขึ้นไปในลีกา 2 นะครับ คนนั้นคือเยนคล็อป สมัยที่คุมไมนซ์ จากแกรมพอตเตอร์ สู่โรเบโตเดชาบี้ จากเดชาบี้ส่งต่อมาถึงเฮสเลอร์กับอายุเพียงแค่ 31 ปีคำถามที่โดนถามอยู่เรื่อยๆก็คือคุณมีดีอะไรครับทำไมไบรตันถึงเลือกคุณเฮสเลอร์บอกว่าการสร้างและการดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาจากนักเตะที่เรามี ผมไม่ได้ต้องการงบประมาณก้อนใหญ่ก้อนโตมากกว่าที่สโมสรมีให้ และยืนยันว่าจะทำฟุตบอลที่สนุกที่สุดภายใต้งบประมาณที่จำกัดเช่นนี้ เหนือสิ่งอื่นใดคือผมจะทำให้ทีมทีมนี้มีระเบียบวินัยโดยพัฒนาไปด้วยกันทั้งทีม แม้ว่าทีมชุดนี้จะมีนักเตะอายุมากกว่าผมถึง 6 คนก็ตาม
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ Main Stand Thailand ของเราเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรื่องราวน่าสนใจมากๆครับ ลองจินตนาการ มนุษย์คนทำงานคนหนึ่งครับ บนวัย 31 ปี เอาเข้าจริงถ้าเป็นอาชีพอื่นๆทั่วๆไปนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าอายุน้อยขนาดนั้น แต่ถ้ามองเป็นตำแหน่งเฮดโค้ชผู้จัดการทีม ซึ่งอยู่ในระดับเวทีพรีเมียร์ลีกที่มันเข้มข้นขนาดนี้อายุ 31 ปีถือว่าอายุน้อยมากๆครับ ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงเฮดโค้ชคนใหม่ของนกนางนวลทีมนี้ ฟาเบียน เฮสเลอร์ กุนซือวัยเพียงแค่ 31 ปี คุมทีมอาชีพ อย่างเป็นทางการเนี่ยนะฮะ ได้เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น จู่ๆข้ามจากเยอรมันมาทำงานที่อังกฤษ แล้วประเดิมได้อย่างสวยงาม มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังของโค้ชวัยเพียงแค่ 31 ปีคนนี้ วันนี้เลยพาทุกคนครับมารู้จักกับเขาให้มากขึ้นครับ ฟาเบียน เฮสเลอร์ กุนซือยุคใหม่กับฟุตบอลยุคใหม่ของเขาครับ ติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับ ผมพาทุกคนไปที่ซังเปาลีก่อนครับ สโมสรอันเก่าแก่ในเมืองฮัมบูร์กนะฮะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1910 ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับ ถ้าวัดในเรื่องของประวัติศาสตร์ความสำเร็จเกียรติยศต่างๆ ซังเปาลีตามหลังฮัมบูร์กแบบทิ้งไม่เห็นฝุ่น เอางี้ดีกว่าเพียงแต่ว่าจุดยืนหรือแนวคิดของสโมสรนะมันน่าสนใจครับ โดยเฉพาะจุดเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นใน ยุคทศวรรษ 80 ณ เวลานั้นนะครับแฟนบอลส่วนหนึ่งแล้วกันครับของฮัมบูร์กแสดงตัวตนออกมาครับในเชิงเป็นผู้สนับสนุนและก็นิยมชมชอบฝั่งขวาฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับ มีความเป็นนีโอนาซีนะฮะแล้วกลุ่มนี้ ก็มักจะสร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อนสร้างเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆอยู่เรื่อยๆมันจึงทำให้แฟนบอล กลุ่มอื่นๆครับของฮัมบูร์กเนี่ยรู้สึกแบบ เอื้อมระอามากครับเบื่อหน่ายจนกระทั่งตัดสินใจว่างั้นย้ายมาเชียร์ซังเปาลีดีกว่าซึ่งทางซังเปาลีก็เหมือนแสดงจุดยืนครับยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของกองเชียร์ ฝั่งขวาจัดของฮัมบูร์กโดยประกาศตัวนะครับว่าซังเปาลีเนี่ยเป็นฝั่งซ้ายเต็มขั้นครับต่อต้านเผด็จการ มีกิจกรรมทางสังคมแบบฝ่ายซ้ายแบบหลากหลายต่อต้านการเหยียดผิวเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศสนับสนุนเปิดรับผู้ลี้ภัยและกระจายอำนาจจากรัฐสู่ประชาชน คนละฝั่งเลยครับแนวทางแนวความคิดความนิยมทางการเมืองส่งต่อมาถึงเรื่องของ สโมสรฟุตบอลซึ่งมันเกี่ยวโยงกันอยู่แล้วครับสิ่งที่ผมจะบอกก็คือซังเปาลีเป็นสโมสรในแนวความคิดประมาณนี้ครับซึ่งอีกมุมมันก็บ่งบอกตัวตนของตัวเองว่าเป็นทีมที่หัวสมัยใหม่กล้าคิดกล้าลอง กล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงเหมือนเป็น DNA อยู่ในทีมทีมนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับว่าทำไมทีมนี้ถึงจะเปิดโอกาสให้กับ โค้ชรุ่นใหม่อายุน้อยๆให้ขึ้นมาคุมทีมโดยเฉพาะในช่วงเวลาสัก10ปีหลังสุดเนี่ยนะครับ แน่นอนครับการวนเวียนอยู่ในลีกา2เป้าหมายของพวกเขาก็คือ อยากจะขึ้นไปสู่บุนเดสลีกาโดยเชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่แนวคิดใหม่เพื่อทดแทนในเรื่องของ เงินทุนงบประมาณที่อาจจะไม่ได้มากนักซังโพลีพยายามอยู่เรื่อยๆครับแต่ก็ ยังไม่สมหวังนักเตะก็ผลัดใบกันไปหลายๆรุ่น ความใกล้เคียงที่สุดนะครับเกิดขึ้นในยุคของทิโมชูสครับกุนซือวัย 46 ปีพยายามอย่างมากแต่สุดท้ายก็ดีที่สุดเนี่ยจบอันดับ 5 ครับ 2 ซีซั่นติดต่อกัน 2021-22 และ 2022-23 นั่นคือผลงานที่มันแบบ เกือบแล้วนิดเดียวอีกนิดเดียว แม้ว่าจะยังไม่ถึงไปแบบได้ลุ้นในการเตะเพลย์ออฟด้วยซ้ำคือการเลื่อนชั้นเนี่ยนะฮะแชมป์รองแชมป์เลื่อนชั้นอัตโนมัติอันดับ 3 ต้องไปเพลย์ออฟ กับทีมอันดับ 16 ของบุนเดสลีกานี่เป็นกฎกติกาธรรมเนียมของฟุตบอลเยอรมันเขานั่นหมายความว่าซังโปลียังไปไม่ถึงเพลย์ออฟด้วยซ้ำไปแต่แฟนๆ happy ครับเพราะทีมก็ไม่ได้มีงบประมาณมากมายแต่ติโมชูสพยายามสร้างฟุตบอลให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เล่นถูกใจใกล้เป้าหมายขึ้นเรื่อยๆมีแนวโน้มที่มันจะดีขึ้นในอนาคตแต่สุดท้ายติโมชูสก็โดนปลดออกจากตำแหน่งครับเพราะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ พวกเขาตกลงไปอยู่อันดับ 14 ของตารางเริ่มสถานการณ์ชักไม่ดีแล้วก็เลยแยกทางกันณเวลานั้นเนี่ยแฟนๆซังโปลีรู้สึกเจ็บปวดมากครับเพราะพวกเขาเชื่อว่าติโมชูสนั้นมีดีกว่านั้นจงให้ความมั่นใจกับโค้ชคนนี้เถอะไม่มีใครทำได้ดีกว่าชูสอีกแล้วทำไมมาปลดกันแบบนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผลงาน มันก็ดีขึ้นตามลำดับมันอาจจะมีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกอยู่บ้างสโมสรไม่น่ารีบตัดสินใจแบบนี้ณเวลานั้นครับ ซางโปลีก็โชว์ความเป็นตัวตนของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเป็นทีมที่หัวสมัยใหม่กล้าคิดกล้าทำ กล้าลองและเปิดโอกาสเลือกคนจากแนวคิดวิธีการ passion มากกว่าเรื่องของประสบการณ์มากกว่าสิ่งที่เคยทำมาในอดีตและรวมถึงเรื่องของอายุด้วยถ้าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอการปลดติโมชูสออกครับนำไปสู่การแต่งตั้งผู้ชายคนนี้ครับ ฟาเบียน เฮอร์สเลอร์ณวันนั้นเขาอายุเพียงแค่29 ปีและถูกเลื่อนขั้นมาจากการเป็นผู้ช่วยของชูสเนี่ยแหละครับขยับขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชและไม่ใช่การเป็นเฮดโค้ชแบบรักษาการนะครับ เซ็นสัญญาจริงจังอย่างเป็นทางการจากนั้นสโมสรก็มีเวลาประมาณ6เดือนครับในการส่งเขาไปเรียนให้จบ pro license เพื่อรับงานอย่างถูกต้องตามกฎกติกาแม้ว่าแฟนๆอาจจะ คุ้นเคยอยู่บ้างครับกับวิธีการทำงานของสโมสรที่โดดเด่นในเรื่องตรงนี้นะครับกล้าคิดกล้าลองกล้าเปลี่ยนแปลงแต่สำหรับเฮดโค้ชอายุเพียงแค่29 ปีณเวลานั้นเนี่ย มันยากที่จะใส่ความเชื่อมั่นลงไปครับคำถามตามมาก้อนใหญ่ๆก็คือ เด็กคนนี้ จะขึ้นมาคุมทีมแทนที่ของทิโมชูส ได้ดีกว่าจริงหรือเปล่าซึ่งณตอนนั้นนะครับบทบาทของซองโพลีการอยู่ในลีกรองมันก็เลยไม่ได้ ถูกโฟกัสมากมาย ก็แค่โอเคเป็น ข่าว ปกตินะตั้งโค้ชใหม่ อาจจะมีเอ๊ะนิดนึงว่าโอ้โหอายุ29ปีเหรอแต่ก็แค่นั้นครับอาจจะมีเป็นแค่เพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือโอ้อายุน้อยนี่ จะเป็นเหมือนยูเลียน นาเกิลส์มันหรือเปล่าเพราะว่านาเกิลส์มันเริ่มคุมทีมฮอฟเฟนไฮม์เฮดโค้ชในบุนเดสลีกานะครับตอนนั้นอายุเพียงแค่28ปี และเส้นทางของนาเกิลส์มันก็โดดเด่นมาเรื่อยๆจากฮอฟเฟนไฮม์ไลป์ซิกบาเยิร์นจนกระทั่งกลายมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติเยอรมนีถูกพูดถึงในแง่ของ อายุครับว่าอายุใกล้เคียงกับตอนที่นาเกิลส์มันเริ่มงานเลยนะแต่ก็แค่นั้นไม่ได้มีใครให้ความสนใจหรือโฟกัสในตัวของเฮสเลอร์มากนักอย่างไรก็ตามครับหลังจากทำงานอย่างจริงจังแล้วทุกๆครั้งทุกๆสัปดาห์เสียงที่พูดถึงฟาเบียน เฮอร์สเลอร์ก็ค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเพราะผลงานของเขาครับเขาคุมทีมซังเปาลีกวาดชัยชนะ10 นัดติดต่อกัน ในลีกา 2 ความสงสัยจากแฟนบอลหายเป็นปลิดทิ้งครับไม่มีใครตั้งคำถามอีกแล้ว ว่าเขาจะขึ้นมาแทนที่ของทิโมชูสได้หรือเปล่าผลงานมันชัดเจนอยู่ตรงหน้าและจากข่าวที่อาจจะเป็นข่าวล้อมกรอบเล็กๆเริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างครับทุกคนหันมามองแล้วครับเอ้ยโค้ชคนนี้เป็นใคร อายุแค่29ปีพาทีมชนะ10เกมติดต่อกัน10นัดรวดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับก่อนหน้านั้นครับมีโค้ชเป็นแค่คนเดียวครับที่เคยคุมทีมชนะรวดเกิน7นัดขึ้นไปในลีกา2นะครับคนนั้นคือเยนคล็อปครับสมัยที่คุมไมนซ์จนกระทั่งมาถึงฟาเบียน เฮอร์สเลอร์เนี่ยแหละครับ ที่คุมทีมชนะ10เกมติดต่อกันในลีกา2คราวนี้เรื่องราวของเขา เริ่มถูกพูดถึงแล้วครับสืบเสาะประวัติการเติบโตผลงานต่างๆเฮอร์สเลอร์เป็นลูกครึ่งออสเตรียกับอเมริกาครับเขาเกิดและเติบโตที่รัฐเท็กซัสครับก่อนที่จะย้ายตามครอบครัวครับมาอาศัยอยู่ที่เยอรมนีที่แคว้นบาวาเรีย ทางตอนใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกนั่นแหละครับ แถบนั้น เขาย้ายมาตอนอายุ 12 ปีครับแล้วก็เริ่ม เล่นฟุตบอลอย่างจริงจัง แล้วก็วางเป้าหมายครับว่าต้องเข้าไปเป็นนักเตะเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกให้ได้ซึ่งสุดท้ายเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับได้รับสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนได้เติบโตไต่เต้าขึ้นมาในแต่ละชุดขึ้นมาเรื่อยๆและเป็นนักเตะที่ดีครับเป็นนักเตะที่มีแววตอนอายุ 17 ปีเนี่ยได้เป็นกัปตันทีมด้วยซ้ำไปในชุด U17 นักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันที่เติบโตมา ในแคมป์เยาวชนเสือใต้ณเวลานั้นถ้าเอาแบบได้ยินชื่อแล้วร้องอ๋อก็คือเอมเรชานครับเติบโตมาด้วยกันเลยครับอยู่ในชุดเดียวกันแต่เส้นทางคนละเรื่องครับเอมเรชานทะลุขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ ย้ายทีมไปเล่นหลากหลายมากครับบาเยิร์นเลเวอร์ลิเวอร์พูลยูเว่ กลับมาที่ดอร์ทมุนด์ และกลายเป็นนักเตะทีมชาติเยอรมนีส่วนเฮอร์สเลอร์นั้นคนละเรื่องเลยครับจากเด็กที่มีแววเล่นได้อย่างน่าสนใจถูกจับตามอง แต่สุดท้ายมันก็เหมือนอีกหลายๆคนครับหรืออีกเป็นร้อยเป็นพันคนด้วยซ้ำที่โดดเด่นสมัยเป็นเด็กแต่ก้าวข้ามสู่ทีมชุดใหญ่ไม่ได้สุดท้ายเขาก็ต้องอำลาทีมในตอนอายุ 21 ปีย้ายไปอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็ย้ายอีกครั้งหนึ่งครับมาอยู่กับ 1860 มิวนิกซึ่งมันเริ่มชัดเจนแล้วครับว่าโอกาสที่เขาจะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะอาชีพอย่างจริงจังเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงเพราะคำตอบที่ชัดเจนก็คือ 2 ครั้งที่เขาย้ายทีมเนี่ยทั้งฮอฟเฟนไฮม์และ 1860 มิวนิกเขาไม่เคยได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เลยครับกระทั่งถึงอายุ 23 ปีเฮอร์สเลอร์ก็ยอมรับแล้วครับเขารู้แล้วครับว่าไม่มีทางแล้วครับไม่มีทางที่จะผลักดันตัวเองหรือพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นนักเตะอาชีพได้เขาเลยตัดสินใจเบนเข็มเลยครับไปทางการเป็นโค้ชฟุตบอลในปี 2016 ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดฉับพลันตามสไตล์ของคนรุ่นใหม่ครับแล้วก็โลกยุคใหม่มันก็ หลากหลายโอกาสซึ่งในศาสตร์ความรู้ในแต่ละด้านเนี่ยมันมีเฉพาะทางที่คุณสามารถเข้าไปแล้วสร้างตัวตนได้ใหม่เฮอร์สเลอร์ก็เป็นแบบนั้นครับเขาเริ่มเรียนโค้ชอย่างจริงจังที่สถาบัน Fußball-Lehre ซึ่งเป็นสถาบันฟุตบอลชื่อดังของแคว้นบาวาเรียโดดเด่นทั้งศาสตร์และศิลป์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทฤษฎีที่เรียนอยู่ในห้องเรียนครับจดเลคเชอร์ข้อมูลต่างๆและภาคปฏิบัติก็คือคุมทีมจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมสมัครเล่นในแคว้นบาวาเรียนั่นแหละครับทำงานจริงเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยตรงเฮอร์สเลอร์บอกว่าฟุตบอลของเขาอาจจะไม่ใช่เป็นฟุตบอลยุคใหม่ที่หักดิบหรือทำลายล้างฟุตบอลยุคเก่าทั้งหมดแต่เขาเชื่อในศิลปะการเปลี่ยนแปลงค่อยๆปรับกันไปทีละนิดทีละนิด ทำไปเรื่อยๆครับจนทำให้ฟุตบอลของเขานั้นเหมือนไร้รอยต่อ ชนิดที่ว่านักเตะในทีมเนี่ยนะฮะ อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนเปลี่ยนวิธีการเล่นไปแล้วเขาชอบวิธีแบบนี้มากกว่า เข้าไปแล้วแบบตุ้มแนวคิดฉันเป็นแบบนี้ต้องเล่นแบบนี้แต่ค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับณเวลานั้นครับย้อนกลับไปในช่วงที่เริ่มต้นคุมซังโพลีแล้วชนะ10นัดรวดในลีกา2โอ้โหนักข่าวก็ถามคุณทำอย่างไรถึงทำอย่างนั้นได้นู่นนี่นั่นต่างๆแต่สุดท้ายเนี่ยเฮอร์สเลอร์ตอบคำถามปิดท้ายประมาณว่าเอาล่ะก่อนที่ทุกอย่างมันจะไปไกลกว่านี้นะฮะ ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าทีมทีมนี้ไม่ใช่ทีมแห่งพระเจ้าใดๆครับพวกเราสามารถแพ้ได้พวกเราสามารถเล่นแย่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้อย่างไรก็ตามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับทีมทีมนี้จะลงเล่นโดยสวมจิตวิญญาณของผู้ชนะและเล่นด้วยกันด้วยความสามัคคีที่จะบอกก็คือผมไม่ได้เปลี่ยนวิธีการเล่นแบบสุดโต่งพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือในครั้งเดียวแต่ผมค่อยๆทำค่อยๆศึกษา จากสิ่งที่ผมเรียนรู้มาโดยตลอดคราวนี้ทุกสิ่งอย่างมันก็ไปไกลกว่านั้นเลยครับจาก10เกมแรกชนะรวดจากอันดับที่เคยแบบใกล้เคียงที่สุดคืออันดับที่5ซังโพลียุคใหม่ของเฮอร์สเลอร์ก็เติบโตขึ้นครับปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นระบบใหม่กลายเป็น 3-4-3 เพิ่มจำนวนผู้เล่นในแดนกลางมากขึ้นเติมความเข้มข้นมากขึ้นเน้นการครองบอลและพวกเขาก็มีเกมรุกที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบนั่นคือฟุตบอลแบบฉบับใหม่ของซังเปาลีในมือของเฮอร์สเลอร์ไล่เลียงไปถึงยุคโมเดิร์นการเซตบอลจากแดนหลังแม้กระทั่งผู้รักษาประตูที่ต้องเป็นคนบิวอัพเกมจากแดนหลังได้ด้วยหลายสื่อวิเคราะห์คล้ายๆกันครับว่าซังเปาลีซีซั่นที่แล้วครับวิธีการเล่นความดุดันความกล้าหาญคล้ายคลึงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเจ้าของแชมป์บุนเดสลีกาทีมล่าสุดของชาบี อลอนโซ่นั่นแหละครับซึ่งเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายด้วยครองบอลให้มากเคลื่อนที่ให้เยอะเข้าทำอย่างรวดเร็ว ปราดเปรียวกล้าหาญ และมี สปิริตที่จะไม่ยอมแพ้ทุกคนต้องการเป็นผู้ชนะ ลุยแม้กระทั่งนาทีสุดท้ายและทุกสิ่งอย่างก็จบลงด้วยเกียรติยศแบบรูปธรรมครับพวกเขาคว้าแชมป์ลีกา2ได้สำเร็จเป็นการเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาครั้งแรกในรอบ13ปีและคราวนี้ฉายานิวนาเกิลส์มันก็ถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งชื่อเสียงของเขาเริ่ม กระจายไปทั่วแผ่นดินยุโรปครับเริ่มมีหลายๆสโมสรจับตามองหนึ่งในนั้นก็คือไบรตันครับถ้าเราจำกัดความของสโมสรแห่งนี้นะฮะไบรตันก็อาจจะถูกมองว่าเป็นทีมที่แนวคิดสมัยใหม่ ในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นสโมสรที่ให้ความสำคัญกับข้อมูลและสร้างโครงสร้างด้วยการปลุกปั้นลงทุนน้อยได้นักเตะที่ดีขายออกไปได้กำไรไล่ไปถึงการสร้างโค้ชหนุ่มหลายๆคนครับเพื่อเติบโตขึ้นมาหลังบ้านแข็งแรงมากครับ โครงสร้างพื้นฐานแข็งแรงมากและสไตล์การเล่นเป็นวิธีการแบบฟุตบอลสมัยใหม่ซึ่งตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของผลการแข่งขัน ในเรื่องของความชื่นชอบจากแฟนบอลและแน่นอนครับในเรื่องของมูลค่าทั้ง ตัวนักเตะทั้งตัวสโมสร จากแกรมพอตเตอร์ สู่โรเบโตเดชาบี้ จากเดชาบี้ส่งต่อมาถึงเฮสเลอร์ อายุของกุนซือไบรตัน เหมือนค่อยๆลดน้อยลงเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือโค้ชทุกคนที่กล่าวมานะครับมีสไตล์มีวิธีการทำทีมที่คล้ายๆกันเน้นโครงสร้างพื้นฐานใช้พลังหนุ่มและคัดสรรมาอย่างดี ซึ่งมันก็ต้องชื่นชมไปทางหลังบ้านนั่นแหละครับ โทนี่บลูมครับ เจ้าของสโมสร รวมถึงทีมคัดสรรต่างๆและการเลือกเฮสเลอร์มา มันก็ตอบโจทย์ครับด้วยแนวทางไม่ต่างกันนักนั่นหมายความว่ากลุ่มนักเตะที่มีอยู่ก็สามารถต่อยอดได้เลยเราพอจะทราบใช่ไหมครับว่าโทนี่บลูมนั้นโดดเด่นมากครับความเฉลียวฉลาดการเป็นนักวิเคราะห์มีเว็บไซต์ให้ข้อมูลทางเรื่องของฟุตบอลนะฮะเชิงสถิติ เชิงข้อมูลสุดยอดและเขาก็เอามาใช้กับสโมสรไบรตันพวกเขาเชื่อมั่นในข้อมูลที่มีอยู่ในมือครับแล้วก็ใช้การวิเคราะห์ จากผู้เชี่ยวชาญทุกๆด้านแล้วก็คัดสรรอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือนักเตะแจกแจงรายละเอียดได้หมดครับข้อดีข้อเสียจุดอ่อนจุดแข็งแล้วเอามาประเมินผลกันว่าใครคือคนที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้มันตรงสเปคกับสโมสรครับแม้ว่าคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยคนคนนั้น ชื่อเสียงอาจจะไม่โด่งดังแต่ถ้ามันตรงกับสเปคที่วางเอาไว้จาก Big Data ที่มีอยู่ข้อมูลเชิงลึกที่มีอยู่พวกเขาก็พร้อมที่จะลุยครับและนั่นคือคำตอบครับที่ล็อกเป้าหมายไปถึงฟาเบียน เฮอร์สเลอร์ โทนี่บลูมบอกว่านี่คือยุคของข้อมูลและข้อมูลที่เรามีสำคัญจริงๆในการตัดสินใจหาเฮดโค้ชที่เหมาะสมข้อมูลที่มีนั้นบอกว่าฟาเบียน เฮอร์สเลอร์เป็นโค้ชที่สามารถทำทีมตรงกับแนวทางที่เราต้องการได้เขาตอบทุกโจทย์ที่เรามองหาทั้งการคัดเลือกการคัดสรรการตัดสินใจจัด 11 ตัวจริงการเสริมทัพและรวมไปถึงการวางกลยุทธ์ในการแข่งขันด้วยเขาคือโค้ชรุ่นใหม่จริงๆครับ พร้อมทำงานกับทุกฝ่ายในสโมสรเดินเข้าหาปรึกษาทีมแพทย์เดินพูดคุยกับนักวิเคราะห์เพื่อทำให้เกิดผลดีที่สุดกับนักเตะของพวกเขาก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปมันจะผ่านกระบวนการทั้งข้อมูลทั้งการประเมิน ทั้งการตัดสินใจวิธีการนี้สำคัญมากๆและหลังจากที่เราได้คุยกับเขามันยิ่งน่ายินดีอย่างมากที่เขาเห็นด้วยกับทุกอย่างที่เราคิดวิสัยทัศน์ของเราคือการเป็นสโมสรที่อยู่ในระดับท็อป 10 ของพรีเมียร์ลีกอย่างสม่ำเสมอเรามีความทะเยอทะยานสูงเราไม่มีขีดจำกัดและเรารอคอยฤดูกาลที่จะมาถึงนี้จริงๆนั่นคือคำพูดของโทนี่บลูมครับในวันเปิดตัวฟาเบียน เฮอร์สเลอร์ฝั่งของกุนซือคนใหม่ครับกับอายุเพียงแค่31 ปีคำถามที่โดนถามอยู่เรื่อยๆก็คือคุณมีดีอะไรครับทำไมไบรตันถึงเลือกคุณเฮอร์สเลอร์บอกว่าการสร้างและการดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาจากนักเตะที่เรามีผมไม่ได้ต้องการงบประมาณก้อนใหญ่ก้อนโตมากกว่าที่สโมสรมีให้ และยืนยันว่าจะทำฟุตบอลที่สนุกที่สุดภายใต้งบประมาณที่จำกัดเช่นนี้เหนือสิ่งอื่นใดคือผมจะทำให้ทีมทีมนี้มีระเบียบวินัยโดยพัฒนาไปด้วยกันทั้งทีมแม้ว่าทีมชุดนี้จะมีนักเตะอายุมากกว่าผมถึง6คนก็ตามสุดท้ายเจาะลึกไปถึงเรื่องของกลยุทธ์ว่าฟุตบอลของฟาเบียน เฮอร์สเลอร์เป็นแบบไหนและเขาคาดหวังอะไรจากนักเตะบ้างกุนซือวัยหนุ่มคนนี้บอกว่าผมต้องการให้ทีมของผมนั้นมีบอลอยู่กับตัวให้มากที่สุดและรู้วิธีการจ่ายบอลในเวลาที่โดนคู่แข่งโจมตี เวลาได้บอลแล้วคู่แข่งเดินเข้าหาเนี่ยคุณจะออกบอลอย่างไร เราต้องเป็นฝ่ายครองบอล นี่คือ DNA ของผม ซึ่งผ่านจากนัดแรกไปครับที่กูดิสันพาร์คเราก็พอจะเห็นเค้าโครงนะว่า สิ่งที่เฮอร์สเลอร์พูดนั้นสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานในสนามได้จริงๆ ใช่ครับมันอาจจะเป็นแค่ก้าวแรกเป็นแค่นัดแรกเท่านั้น เรายังไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่การเริ่มต้น กับโค้ชวัยหนุ่มอายุเพียงแค่ 31 ปี กับการขึ้นมาท้าทายในเวทีใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกแล้วเปิดหัวด้วยการบุกไปชนะนอกบ้าน อย่างน้อยที่สุดเขาควรได้รับเครดิตและเสียงชื่นชมครับ ส่วนหลังจากนี้ก็คือการยืนระยะอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือด่านทดสอบที่ยากที่สุดครับ ซึ่งเราก็คงต้องรอติดตามกันแล้วครับว่าฟาเบียน เฮอร์สเลอร์นั้นจะเป็นเพียงแค่กุนซือวัยหนุ่มที่สว่างวาบขึ้นมาเหมือนพลุหรือเปล่า จุดแล้วสว่างแล้วหายไป หรือจะยืนระยะได้ กลายเป็นยอดโค้ชที่ up level ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆตัวเขาเท่านั้นครับที่เป็นคนให้คำตอบได้ รอติดตามผลงานของไบรตันในซีซั่นนี้กุนซือคนใหม่ของเขาครับ อายุเพียงแค่ 31 ปี ฟาเบียน เฮอร์สเลอร์น่าสนใจมากๆครับเห็นไงบ้างนะครับกับโค้ชวัยหนุ่มคนนี้นะฮะใครได้ดูในเกมเอเวอร์ตันเจอกับไบรตันลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับหรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะในเชิงลึกเกี่ยวกับฟาเบียน เฮอร์สเลอร์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนสำหรับการติดตามนะครับถ้าชื่นชอบเรื่องของเราในช่อง Main Stand Thailand ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกำลังจะก้าวไปถึงใกล้ๆ 900,000 sub แล้วอยากถึง 1 ล้าน sub เร็วๆฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ